มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับประชาชนที่มีการลงทะเบียนในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ค่ะล่าสุดวันนี้ทางโรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะมีการฝากประชาสัมพันธ์ค่ะว่าในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้นะคะทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ได้ทำการเรียกคิวจากระบบการจองวัคซีนที่คุณผู้ชมในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะได้มีการเลือกโรงพยาบาลหาดใหญ่ไว้สำหรับเป็นสถานที่ในการฉีดวัคซีนโดยคุณผู้ชมสามารถตรวจเช็ควันเวลาฉีดวัคซีนผ่านระบบจองสงขลาวัคซีนหรือว่าระบบหมอพร้อมนะคะทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสองนาฬิกาเพื่อทำการฉีดวัคซีนในสัปดาห์ถัดไปซึ่งหากมีการเปลี่ยนแปลงนะคะทางโรงพยาบาลหาดใหญ่บอกว่าจะมีการแจ้งให้ทราบผ่าน Facebook หรือว่าแฟนเพจของโรงพยาบาลหาดใหญ่หรือผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ของท่านที่ได้มีการลงทะเบียนเอาไว้ทั้งในระบบสงขลาวัคซีนและก็ระบบหมอพร้อมนะคะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยใครที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทั้งสองแอปเอาไว้ย้ำอีกครั้งว่าคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วก็ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันสงขลาวัคซีนแล้วก็หมอพร้อมเอาไว้แล้วก็มีการเลือกสถานพยาบาลที่จะฉีดวัคซีนเป็นโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะเข้าไปเช็คในแอปนะคะทั้งสองแอปเลยว่าตอนนี้มีการยืนยันคิวการฉีดวัคซีนของท่านเนี่ยเอาไว้เป็นวันไหนอย่างไรซึ่งทางโรงพยาบาลก็จะมีการ contact หรือว่าแจ้งกลับไปนะคะที่แอปที่คุณลงทะเบียนเอาไว้หรือว่าที่หมายเลขโทรศัพท์ที่คุณลงทะเบียนเอาไว้โดยจะมีการแจ้งผ่านไปยังคุณผู้ชมนะคะตามลำดับหมายเลขที่ได้มีการแจ้งเอาไว้ค่ะ มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับประชาชนที่มีการลงทะเบียนในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ค่ะล่าสุดวันนี้ทางโรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะมีการฝากประชาสัมพันธ์ค่ะว่าในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้นะคะทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ได้ทำการเรียกคิวจากระบบการจองวัคซีนที่คุณผู้ชมในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะได้มีการเลือกโรงพยาบาลหาดใหญ่ไว้สำหรับเป็นสถานที่ในการฉีดวัคซีนโดยคุณผู้ชมสามารถตรวจเช็ควันเวลาฉีดวัคซีนผ่านระบบจองสงขลาวัคซีนหรือว่าระบบหมอพร้อมนะคะทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสองนาฬิกาเพื่อทำการฉีดวัคซีนในสัปดาห์ถัดไปซึ่งหากมีการเปลี่ยนแปลงนะคะทางโรงพยาบาลหาดใหญ่บอกว่าจะมีการแจ้งให้ทราบผ่าน Facebook หรือว่าแฟนเพจของโรงพยาบาลหาดใหญ่หรือผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ของท่านที่ได้มีการลงทะเบียนเอาไว้ทั้งในระบบสงขลาวัคซีนและก็ระบบหมอพร้อมนะคะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยใครที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทั้งสองแอปเอาไว้ย้ำอีกครั้งว่าคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนและก็ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันสงขลาวัคซีนแล้วก็หมอพร้อมเอาไว้แล้วก็มีการเลือกสถานพยาบาลที่จะฉีดวัคซีนเป็นโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะเข้าไปเช็คในแอปนะคะทั้งสองแอปเลยว่าตอนนี้มีการยืนยันคิวการฉีดวัคซีนของท่านเนี่ยเอาไว้เป็นวันไหนอย่างไรซึ่งทางโรงพยาบาลก็จะมีการ contact หรือว่าแจ้งกลับไปนะคะที่แอปที่คุณลงทะเบียนเอาไว้หรือว่าที่หมายเลขโทรศัพท์ที่คุณลงทะเบียนเอาไว้โดยจะมีการแจ้งผ่านไปยังคุณผู้ชมนะคะตามลำดับหมายเลขที่ได้มีการแจ้งเอาไว้ค่ะ